สวัสดีครับอยู่ผมRaTiและคลิปนี้จะทำอะไรทุกคนก็น่าจะเห็นจากชื่อคลิปแล้วผมจะพามาดูการเลี้ยงกบการเลี้ยงปลาดุกของผมว่าจะไปรอดแล้วเป็นยังไงเลี้ยงมากี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วเป็นยังไงครับยังไม่ถึงปียังไม่ถึงเดือนยังไม่ถึงหลักเท่าไหร่มาดูกันครับอาจจะพูดงงจริงๆครับขออภัยเพราะได้พูดนานไม่ใช่พูดนานหรอกถึงพูดนานก็ติดเดียวขาดเหมือนเดิมแล้วมันพูดวกไปวนมานะครับผมที่อาจจะพูดเร็วหน่อยก็ขออภัยเดี๋ยวพยายามพูดช้าๆนะครับ นี่ แบบเร็วๆไม่ตัดไม่ต่อเสียงแมลงตอนเย็นบรรยากาศ ธรรมชาติสุดๆและคือตรงนี้ที่เห็นนะครับ นี่คือบ่อปลาดุก และนี่คือบ่อกบ นี่อันนี้กบแยกนะครับเพราะว่าตัวใหญ่มันกับตัวน้อยเดี๋ยวอธิบายอีกทีเรามาดูปลาดุกก่อนเพราะว่า ไม่ต้องบอกรายละเอียดเยอะเพราะมันคือปลาดุก <laughs> นี่ครับ อาจจะไม่เห็นนะที่เราให้อาหารกัน อาหารที่ผมให้ก็สั่งมาจากในเน็ตนะถุงละ50 บาทไม่ถึง60แกะมาก็ นี่ครับ นี่ครับ มัน ไม่ได้เปลี่ยนน้ำแล้วอันนี้ถึงรอบเปลี่ยนน้ำแล้วพรุ่งนี้จะมาเปลี่ยนตอนนี้มันฝนตกนะครับ นี่คือ มันจะมากินนี่ มันน่าจะกลัวฝนอยู่มันเลยไม่ออกมาเดี๋ยวเรา ให้ดู อีกทีนะครับผม เรามาดูบ่อกบกันเลยดีกว่าตอนนี้ยุงเยอะนะครับนี่ เปิดมาครับนี่เพิ่งเอาลงแล้วตัวละ2 บาทประมาณ50 กว่าตัวแล้วนี่ครับ นี่ ในภาพอาจจะมีตายบ้างปิดไว้ เรายังไม่ชี้นะว่าตัวไหนตายนะฮะ มันก็มีตายบ้างเพิ่งส่งเมื่อวานนะครับเดี๋ยวขึ้นวันที่รายละเอียดให้ตรงนี้เดี๋ยวขึ้นตัวอักษรมันจะงงๆผมอธิบายเลยตรงนี้แล้วก็ไม่อธิบายทีหลังเดี๋ยวเราเอากบมาเลี้ยงกบเราเอามาล็อตแรกวันที่3 เมษายนพ.ศ. 2568นะครับเพื่อบอกพ.ศ.ด้วยเดี๋ยวมันจะงงแล้วก็ปีนี้แหละเดือนที่แล้วนะเราเอามาวันนี้เป็นวันที่17 พฤษภาคมนะครับ พอเอามาเราเลี้ยงไปตอนแรกเป็นครั้งแรกเราผมเลี้ยงไปก็ ตายไป7 วันตายไปประมาณ70 กว่าตัว <laughs> วันละ10 กว่าตัวเลยไม่ใช่มันตีไปรัวๆแล้วมันนานทีแล้วพอ20 วันก็เหลือประมาณ 5-6 ตัวแล้วพอ เดือนกว่าๆวันนี้เดือน17 วันไม่ใช่17หักลงก็เหลือเดือน14 วันก็ 5-6 อาทิตย์นะประมาณนั้นแหละเราก็กบเหลือ4 ตัวละมีตัวเล็ก1 ตัวแล้วก็ตัวใหญ่อีก3 ตัวที่อยู่ในเห็นในคลิปนั่นแหละที่อยู่ในถังนั่นแหละครับแล้วก็เอามาล็อตนี้แหละเอามาเมื่อวานนะวันที่16 พฤษภานะครับ นั่นแหละครับเอามาล็อตหนึ่งเป็นตัว เอามาล็อตแรกประมาณตัวละบาทเอามา100 ตัวล็อตที่2นี่เอามาตัวละ2 บาทคือตัวใหญ่แข็งแรงขึ้นนะครับ ไม่รู้กี่ตัวตามมาผมไม่ได้ถามว่ากี่ตัวนะประมาณ50 ตัวแล้วไม่เห็นในภาพนะเพราะว่าตัวใหญ่ นี่คือรายละเอียดนะครับที่มาถึงเมื่อวาน การต่างๆแล้ว มาอะไร ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชม นี่ครับผม กบนะ ประมาณในนี้ก็ประมาณ50กว่าตัวนะครับ รวมอันเก่าด้วยตัวหนึ่ง <laughs> อันเก่าเลี้ยง จาก100ตัวนะครับเหลือ เลี้ยงจาก100ตัวเหลือ4ตัวนะครับแล้วก็ตัวใหญ่หมายถึงมันใหญ่แล้วใหญ่3ตัวแต่ที่เหลือมันยังเล็กมันขาดสารอาหารนะครับ นี่ครับอันนี้ตัวใหญ่คือแยกบ่อนะเพราะว่ามาวันแรกก็กินตัวน้อยไปเลยนะครับ คาบไปเลยแต่ขาตัวน้อยนะครับนี่ตัวใหญ่ของเรา อยู่ในนี้นะครับ มันจะกระโดดออกแล้ว อีกตัวนึงมันชอบดำน้ำครับนึกว่ามันตายนะ นี่ตัวนี้ออกไม่เห็น นั่นแหละมันอยู่ในน้ำแล้วมันไม่ขึ้นน้ำสักทีมันคิดว่าตัวเองเป็นไอ้นี่เหรอ มันคิดว่าตัวเองเป็น ปลาครับตัวนี้ตัวใหญ่มากตัวผู้ตัวเมียเนี่ย ตัวเมียนะนี่ประมาณนี้ เราให้อาหารถึงเวลาให้อาหารแล้วครับ เวลาให้อาหารก็เช้าเย็นนะครับ เสียงรบกวนขออภัยนะ ให้ไปเลยครับ อันนี้ก็อาจจะรกๆหน่อยเพราะว่ามารอบแรก ให้เยอะไปหน่อยนะ โรยไปแล้วมันก็กินเร็วถ้ามันหิวนะ ส่วนมากตอนคนอยู่มันจะไม่กินนะเพราะมันกลัวคนนะครับผม วางไว้บนนี้เลย วางไว้ประมาณนี้เดี๋ยวมันก็หากินเองนะครับ <laughs> นี่ครับแต่ตัวที่ตายก็จะเก็บทิ้งนะครับผมเดี๋ยวลงไม่ได้เดี๋ยว YouTube แบน อันนี้คือกบตัวใหญ่ นะให้อาหารกันเลย ดูกัน มันจะกินไหม กบตัวใหญ่มันไม่ใช่กินอาหารนะตัวนี้มันไม่ออกมาสักที เป็นไรครับเนี่ย โอ้ย โอ้ย ให้อาหารแล้วนะครับ ยุงเยอะเหลือเกินครับดู ยุงนะครับ ไม่ไหวแล้วนะท่านผู้ชมยุงเยอะเกินครับเดี๋ยวอธิบายต่อพรุ่งนี้เสียงก็แมงเยอะเกินครับเสียงดังเกินเดี๋ยวอธิบายต่อพรุ่งนี้ครับทันหมดแล้วยุงโคตรเยอะแล้ว เดี๋ยวอธิบายต่อว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวพาไปดูวิวก่อนเสียงแมลงรบกวนต้องขออภัยนะเสียงแมงนะ ตอนเย็นบรรยากาศตอน6 โมง ผมมาตอนนี้คือหลังบ้านของตานะที่เลี้ยงกบเลี้ยงปลาดุกนะบรรยากาศชิวๆนะดูนี่ครับมีแม่น้ำมีเขาเรียกว่าน้ำร่องนะครับนี่ น้ำห้องคนเหนือนะครับ บรรยากาศข้างหลังครับ โคตรสวยเลยคุณผู้ชม ที่ผมมาถ่ายคลิปรีวิวกบรีวิวอะไรพวกนี้ก็ไม่มีคลิปจะลงแล้วทีแรกผมจะถ่ายเป็นคอนเซปต์อะไรต่างๆไปทดลองคลิปอะไรวะ สร้างบ้านแบบสร้างอาณาจักรก็ไม่ work คนไม่ดู นะมันน่าเบื่อเกินไป คลิป อะไรอีก รีวิวสถานที่ท่องเที่ยวทำไมที่แรกก็ไม่ work ถ้ำผาแลนะ ก็ไม่ work นะครับหมายถึงคนยังไม่เข้าดูเดี๋ยวผมจะทำคลิป เฉพาะเจาะจงหรือเปล่าน่าจะใช่แหละแต่ ก็ จะทำไปเรื่อยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมประมาณนี้จะรู้ต่อพรุ่งนี้กบว่าจะเป็นยังไงท่านผู้ชมเราผ่านมาไม่ใช่วันเดียวแล้วเราผ่านมา 2-3 วันแล้วนะครับเรา วันนั้นไม่ได้ถ่ายนะครับตอนนี้มาถ่ายแล้วนะครับมี เราได้เวลาเป็นน้ำหลังจากวันนั้นที่ไม่ได้เปลี่ยนน้ำมานะ นี่ครับกบของเราอยู่อย่าง สงบสุขเวลาเปลี่ยนน้ำก็เอานี่ออกก่อนครับ โหตายเพียบนะครับผมท่านผู้ชม ตายเพียบอันนี้ออกก่อนเน่าแล้ว เดี๋ยวเราไปล้างอีกทีปลาดุกเราเปลี่ยนน้ำยากนะครับเดี๋ยวเรา ค่อยเปลี่ยนตอนนี้แหละเดี๋ยวเราค่อยถ่ายนะครับเปลี่ยนน้ำนี้เดี๋ยวผมจะ หากบที่ตายออกก่อนนะไปตัดเอาที่ตายออกก่อนเดี๋ยว YouTube แบนนะครับ นี่นะครับเปลี่ยนน้ำก็ประมาณนี้แหละครับเปลี่ยนนะอันนั้นเราบังไว้กบน้อยเดี๋ยวมันจะลอดลงรูท่อนะครับท่อระบายน้ำ อันนี้เปลี่ยนน้ำมันกำลังสกปรกแล้วฝั่งนี้ก็ ประมาณนี้แหละเวลาเปลี่ยนน้ำก็ เปลี่ยนระบายจนน้ำสะอาดนะครับผม เขาว่าเปลี่ยนประมาณ 50-80% แต่ผมเปลี่ยน ก็ประมาณ 90% เพราะว่ามันสกปรกเกินนะครับผมเปลี่ยนน้ำเสร็จไปเรียบร้อยเลยน้ำปลาดุกยายผมบอกเปลี่ยนไปตอนเที่ยงแล้วนะครับแต่มันดูน่าสีขุ่นน่าจะเปลี่ยนไปประมาณ 80% 50% นะมันก็เลยดูขุ่นนะครับผมตอนนี้อาหารปลาดุกยายผมได้มาเปลี่ยนนะครับเป็นอาหารเล็กนะครับปลาดุกใหญ่มันไม่กินนะมันก็กินอยู่แหละแต่มันติดคอได้ดูครับ รูปลับรูปลับไหม เหมือนจะกินแล้วหรือเปล่านะครับยังนะครับ มันอาหารเล็กเกินนะปลาดุกมันตัวเริ่มใหญ่ละ เราเปลี่ยนนะแต่กบเราเปลี่ยนน้ำเสร็จแล้วนี่นะครับท่านผู้ชม น้ำใสนะครับ เราหาใบพืชพันธุ์มาให้เพื่อมันปรับความเคยชินนิดหน่อย นะ ประมาณนี้แหละเมื่อกี้ตายไปประมาณ8ตัวนะครับผมเอาทิ้งไว้นู่น นี่ครับเหลือประมาณ50กว่าตัว40กว่าตัวนะครับ ประมาณนี้50 60อะไรไม่รู้กี่ตัวนะครับ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็เปลี่ยนไปตอนเที่ยงนะกบใหญ่นะ นี่นะครับ ไปเปิดดูกันดีกว่า อาหารก็ไม่กิน นี่ครับ กบใหญ่เดี๋ยวเราเปลี่ยนรอบมันดูขุ่นแล้วนะ เปลี่ยนน้ำกบน้อยกบใหญ่ไปที่เรียบร้อยนะกบน้อยนะกบใหญ่นะครับ ตอนนี้คลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับมาให้ดูคร่าวๆว่าการเลี้ยงกบการเลี้ยงปลาดุกของผมเป็นยังไงบ้างนะครับคลิปวันนี้ก็เร็วๆสั้นๆ ไม่เร็วๆหรอกสั้นๆประมาณนี้ไม่สั้นก็คลิปยาวนะอาจจะดูแบบน่าเบื่อก็บันทึกเหตุการณ์นะว่าไปอย่างไรแล้วเป็นยังไงบ้างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้RaTiด้วยโอเคเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ